สวัสดีค่ะ
Do your hand too.
สวัสดีค่ะ
Yeah, and what? What?
Please subscribe.
Yeah. วันนี้บีมจะมาบอกวิธีปลูกตำลึงเนาะค่ะ โดยใช้เครือตำลึงเนาะค่ะยอดตำลึงเนาะค่ะ ไม่ใช่เมล็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมดินกันก่อนค่ะ Careful. อันนี้เป็นตำลึงที่บีมชำเอาไว้เนาะค่ะ ก็มีพี่คนไทยเขาเก็บมาฝากเนาะค่ะ ยอดจากต้นสดๆเลยเนาะค่ะ บีมก็เลยลองตัดชำดู ก็บีมตัดเอาตรงมาตรงนี้เนาะค่ะ บีมก็จะตัดเอาตรงช่วงตรงใกล้ๆตาเลยเนาะค่ะ จุ่มลงน้ำแล้วก็เอาใบเหลือไว้ใบหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ยอดที่มันโผล่มาค่ะ ยอดใหม่ที่มันงอกมา บีมก็ชำไว้อาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะ มันก็โผล่มาเนาะค่ะ ก็วันนี้จะเอามาลองลงปลูกดูค่ะ
Into the mommy, out of the mommy, and then.
ส่วนเฟิร์นอันนี้มีรากออกมายาวเลยเนาะค่ะ Don't put on there yet. Bronson, just please wait. อันนี้ก็มีรากออกมานิดนึงค่ะอันนี้บีมก็ชำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยววางให้น้องตากแดดก่อนเนาะค่ะ พอตอนเย็นเดี๋ยวบีมจะยกเข้าบ้านเนาะค่ะ เพราะว่าตอนช่วงกลางคืนมันหนาวมากเนาะค่ะ กลัวจะตาย นี่ก็ยกเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะค่ะว่ามันจะรอดหรือไม่รอดเนาะค่ะ ตะไคร้แล้วก็ตำลึงเนาะค่ะ ตะไคร้ก็พี่คนไทยเขาเอามาฝากเนาะค่ะ บิมก็เลยชำเอาไว้กินเนาะค่ะ เผื่อมันงอก เดี๋ยวมาดูกันต่อเนาะค่ะ ว่าจะรอดไหม ครบอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะค่ะ นี่ มียอดโผล่ออกมายาวเลยเนาะค่ะ มียอดโผล่ทุกอันเนาะค่ะ ค่ะ ไม่ตายเนาะค่ะ รอดแล้วเนาะค่ะ ตำลึงชำด้วยยอดเนาะค่ะ บิมก็จะตัดยอดอ่อนกินเนาะค่ะ แล้วก็เอายอดแก่ๆมันมาชำเนาะค่ะ เนี่ยโผล่มาแล้วค่ะ โผล่ทุกยอดเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็กำลังโผล่ค่ะ กำลังโผล่ กำลังโผล่มาค่ะ กำลังโผล่ยอดค่ะ คลิปนี้บิมก็ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ